สอง
สอง
18 คือกัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็เฮา
บ่รู้ให้อีกนะบ่
เอาแนวละสองอันเอา70ไป
ออกมาซื้อของเนาะ ตอนตี
สี่อันนะ
4 ตี 5 เนาะพี่น้อง
70,000บ่
อยู่ตลาดปากช่องเมืองสองคอนพี่น้อง
มา เออขอบใจขอบใจ
ยัง
มาเล่นบ่เอาบ่
โลนักเรียน โลหะ
ซื้อสี่ได้
สาม สามสามโล 12เลยเนาะ
บ่หิวไปก็ได้
ซื้อ4,000
ป้งไว้นี่ข้างมาจะหาหลอกออกมาเอามันจะบ่นะ
เออฝากไว้นะ
มาเล่นนะซื้อโล4,000โลเฮาเลือกเอานะ
ตอนนี้ก็ซื้
ราคาโลหา
อกระเทียม ซื้ออัน หมักนาวหมักเล่นไปตำหมะหุ่งเนาะ
เดี๋ยวนะ12
นี่ได้หอมก็ได้นี่หอมก็อ่ะ นี่หอมอ้อมไปนี่ของลาวนี่
อันหอมนั่นดิขาย ได้ไหน
หอมบ่
สิเอาน้ำลายอย่างอยู่ไหน
หอม อันนี้นะโบราคาผักเติมมันมีโลเดียว
เออโลนั่นดัง
โทมนะ15
โอเคเอาโลหนึ่งก็ได้เดี๋ยวกูเอาทางใหม่เนาะ
ลดให้เราเลยที่พันเนาะ
ชื่อหลายอย่างเลย
หอมกรอบ โลเป็นหมัดหรือเป็นโล
เป็นมัดเป็นมัดซื้อเป็นมัด
เอาจังหมัดเลยเอ้ยเศร้าบอกให้ได้
เอายังแน่ในนี่นะ
เอาลายเอาเศร้าบอกเอาใส่กระหล่ำไปได้ เอาเศร้าบอกเอาสิหา
เอาแม่มาเบิ่งมันลายบ่เติบ
กะลำนะ
เอา ถ้ามันลายเติบก็เอา15เอาซาเอาซาบ่
ใส่งัวตัวหนึ่งบ่เบิ่งเดี๋ยว
กะลำนะเอา
20,000 เนาะ
ก่อนเฮ็ด
100,000ไป ตัวข่อยขายว่านี่110,000อันนี้เจ้าซื้อรายแนวเราจะลดให้100,000
อันไหน
กะลำ
โอ้ข่อยเอาแล้ว
เอา 15 มัดก็พอแล้วมั้ง
เอาอยู่เนาะ
สาม
บ่พอบ่อ่ะ
เท่าไหร่
มันต้องใส่ส่ำใดมันใส่หลายปานนั้นบ่บ่ละ
มาเลย
บ่เติมให้นะบ่
เอา 15 ซะนะเอา15 ก็ได้เนาะเอา15
พอแล้วค่ะกัน
เติมให้มันหนึ่งเนาะ
ก็พอ เอา15 พอแล้ว
แล้ว 3 ขีดไปเลยนะ
พอแล้ว อย่าพาถ้าจ่ายรวม
อันซุ่มมาจ่ายแล้วยังแต่บักผีบางเด่นเลยกับอันนี้
เออเอาจากโลมาพริกนะ
เอาโลเดียว
บักผีเอาโลหนึ่ง
โลเนี่ยนี่
โลเท่าไหร่ก็10
นี่ต้อง10,000 อยู่ที่ไพ่ตัวตื้น
บักบัวผ้าบ่เอาเอาแต่ผักเติม
เออโล 10,000 เรา
โล 10,000
แม่มานมัน
มีโลหนึ่งแล้ว15,000ตัวนี้ก็15เป็น30
30แล้วนะเด้ผักบัวพุ่นเด้
เป็น 40เป็น50
ผักบัวมีแล้วอยู่เฮือนน่ะ
เออสรุปแล้วดีใจอีก50แล้วก็ซื้อมาจบเลย
ผักบัว
อันนี้บ่เอาบ่กินกับลาบที่หาที่กันบุรพาเลย
ผักโลของเราเอาอยู่บ่
บัวละพาบ่
บ่เอา
เอากันเอาแต่ผักเติม
เฮาสิเอาแต่ผักกะหล่ำกินก็พอ มีเลยเด้ผักกะหล่ำเอาเท่านี้แล้ว
มาเฮ็ดมาสิขีดไปถิ่มบ่นี่ก็เลยใส่
บ่ได้ถือพริกมา
ข่อยปอลงนี้แล้วค่ะ
โอ้โอ้โอ้
อันมีหยังอีกวะ
ข่อยเดินพายอยู่แต่ข่อยบ่ได้เกียมยังใส่เขาเจ้าจ้างให้ข่อย
ขีด
ยอมรับว่าพายอ่ะบ่ฮู้ยังในกระเป๋า
กระหล่ำอยู่หมองได้วะ เออคือบ่ออกก็คืองานแต่งานกับงาน งาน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 
บ่รู้ให้แน่บ่
อัน
เอาแล้ว
อิหยังแหน่ก่อนในนี่นะเป็นงัว3โลน้ำตาล2โล
แป้งนัวน้ำตาลซองแล้วก็มีใบมะกรูด
แล้วก็ใบมะกรูด
แม่น
ที่ผักนี่แหละเนาะ ขาเด้อแนวเฮาได้
ไม่รู้มีอะไรเนี่ย
แป้งนัวเอาน้ำตาล บ่
น้ำตาลจะอยู่มุมใดพี่
บวกยังอะนะ
ได้แล้ว
ปลาร้ายังบ่ทันได้มังหุงได้เลยดิหามังหุงบ่เห็นเอ้า
ได้
ยัง
ได้แล้ว บีก็ได้แล้ว
มีแต่ขีดไหลเลย
น้ำปลาเด้
น้ำปลาจะขวด
เอาจะขวดสองบ่หรือสาม
สอง
สอง
เปลืองเด้อเห็ดนั่นแนวกิน
เอาไปเลยสามจ้ะ
บ่จักตำบ่จักเห็ดอันน่ะเนาะ
นี่
น้ำปลาอีก 3 ขวด
ยังยา ยังยากับเหล้า นี่เด้กะหล่ำว่าเราบ่ได้เขียนแม่
แล้วก็ปลาร้า แล้วก็ปลาร้า
เวลาก็สิเอาแล้วก็ต้องขาแล้วสิว่านี่น่ะเห็นแล้ว บ่แม่นบ่
เพราะว่า
บ่แม่นก็ยานแล้วบ่ทันได้ก็ถือว่าเอาโลดแล้วมันก็เทินได้ขาฮอดหมูมันแล้วก็เอ้า
เอาเกลือ
230,000
ตอนเพชรบ่ได้เอาอีกบ่หวาน
เป็น
ฮะ
เอาไปกินข้าวแล้วยาบ่
235,000
อิหยัง
หวานเฮาเอาชื่อมื้อสะทงอันเป็นทงแล้วบ่
เออใส่ผ้าขาวเอานะพ่อ
แล้วเอา
บ่สิซื้อแบบสำเร็จนะฮะเมื่อโลด
มันสิบ่แพงกว่ากันบ่
พอได้ใส่ผ้าขาวจักผ้า
บ่ฮู้แล้ว
เฮาบ่ซื้อเอาแต่น้ำหวานเลยนะว่าเอ้ยเอาบ่เฮาซื้อไว้ก่อนทั้งคู่หั่นนะ
โอ้ยใส่ถั่วน้อยๆน้อยๆนี่มันบ่เปลืองดอก
เรื่องมาซื้อเอาไปไปให้ทงหนึ่งเฮาก็พอแล้วได้ผ้าขาวนะ แม่น
เล็กนี่ได้ทำอะไร เอาอีกซองพอเนาะ
เออเอาแนวพัดนี่แน่เพิ่มอีแน่มันแนวพัดถั่วมีอันเดียวอยู่เฮือน
พอแล้วได้หกเลยเด้ทีเล็กนี่อยู่เพื่อนกับซองเฮาซื้อเช้านี่ที่นี่อีกคนซื้อดอก
อ๋อ อืม จักอันนะ ได้แค่10อัน
มีอยู่
ใส่
เอาอีกก็เอาอีกจัก
หมดแล้ว
เบิดแล้วก็พอ
นับมาให้เอาอีก
ได้แค่10ขวด
นี่ไง
เด้ออันนึง
10พอดี12ขวดไปละ
จบเกม
มันเรือก็เก็บ
อืม มันเปลืองอยู่แล้วล้างขวดล้างบวง
ตอนไปเรื่องว่าพ่อเฮาก็เรียนให้
อืม
กูว่ามันเพชรจะได้เป็นผีก
อ่ะ นี่เด้มักพริก
แล้วบิดงาแล้ว
แบบบ่ปิดบ่มีดดิ
แบบพิษมันก็เพชร
นั่นเด้นะ
โอ้บ่หลายปานนั้น
เอาพริก 2โล เหลือยังบาดนี้
หน้าบ่เด้อบ่ได้เอาบ่
54,000บ่
สี่ค่ะ
บ่รู้หายได้บ่เอ้ย53เนาะ
เอาขายถึกแล้วเหรอคะ
โอ้ย 53 ได้
คนอื่น 30 เดี๋ยวเขาขายนะ เอา
มักพริก2โลพี่น้อง
ยังคง
ตอนนี้ก็สิเอาหูบเอาไปอัดเนาะพี่น้อง ผ่านแล้ว
สงสัย
รับโอนถอนบ่แม่นตีน สิเฮ็ดรูปไปวางอะนะหน้าศพ ตอนนี้เราก็ได้อัดรูปเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง แล้วก็ซื้อเครื่องซื้อของสวยแหละ เฮาก็สิได้เมือพี่น้อง เฮ็ดนำ เฮ็ดนำอาวครั้งสุดท้ายเนาะพี่น้อง
ไปเข้าขาพี่
ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้อง ซื้อของ
ขอนัวก่อนเด้อ
ขอนัวก่อนบ่
แยกให้เขาเจ้าหิ้วไปโลดกะหลอกกะหล่ำนั่น โตใดสิเอาขึ้นเฮือนก็แยก
บ่ โตใดสิเอาขึ้นเฮือนเฮาก็บ่
น้ำมันเฮาบ่ได้ซื้อเลยบ่
บ่ บ่ได้เอาปลา เฮาก็เลยบ่ได้ซื้อน้ำมัน
อ๋อ
ปากี้ อันนี้น้ำหวานเอาขึ้นใส่ตู้เย็นบ่ คือจั่งใด
ใส่ตู้เย็นก่อนค่ะแม่
ใส่ถุงยางใส่ข้าวเฮาเด้อ
เอามาอันสก๊อตนะ
เห็นอยู่ไสบ่พา
เห็นอยู่ในที่นอนน่ะ
โอ้ย
โอ้ย แม่นอีหลี
กูคิดว่าสิเผากระเป๋าไพ่
ผู้ชายไปทางใดล่ะ ผู้ชายมาเอา
ก็นึก
หาสามมุมเข็มในมหาสมุทร
ก็นึกบ่ออกคือกันแล้วว่าเฮ็ดเหี่ยอยู่ไส
เอาปากี้
คิดว่าสิเผากระเป๋าไพ่ถิ่มให้มันแล้วซะว่า กระเป๋าเงินยังเหี่ยบ่รู้เรื่อง น้องเอ้ย
เบิดแล้วเนาะ แล้วบัดนี้สิเผาขึ้นเฮือนเนาะ
เอาฮีดให้แน่ลูก
ขึ้นเฮือนเลย
ตัวใดคนขึ้นเฮือนก็คนขึ้นเฮือน
เอาคนขึ้นเฮือนเด้อบัด
เอาแม่นาง
ซื้อมาอยู่แป้งนัวสลอกสไล
ซื้อเบิดแล้ว
เอาไปเบิดแล้วนะ เออ นาง ขอพี่นาง
อย่าไปไกลแล้วเด้ออาวเอ้ย เอาพอดีม่วนเด้อ
ไปหาพวกสิไปหาใหม่เด้อ
บ่ทันแล้วเวียกแล้วงานได้เจ้า เอานาง อันไหนขนมนะใส่ อันนี้ก็ทั้งสิฮากทั้งสิทน เมาโลด
บ่ได้เมาโลด เมื่อย
สิเมาอยู่บ่วะเนาะ
อดเอาสู้ๆ
ท้องว่างหิวนอนเลย
ท้องว่างนำ หิวนอนนำ เก็บใส่ถุงนะ ขนมนะ นี่นะ ขนมนี่
ขนมเนี่ยใส่กับกาแฟระบาดไว้ใส่ข้าวใส่อันนี้ยา
เป็นไดอา เรื่องจะรอดอยู่ไว้อยู่บ่อนเดียวนี่นะ โอ้ย มีแต่ผู้สิตายคักบาด
หัวลงอันนี้นะ
เรื่องของมันแหละ เขาเอาให้จังซั่น ข้อยก็บ่ฮู้
มา มา
ผลไม้
ไปหิวขึ้นมา
สินเฮาอยู่ทงเลย
อ๋อน้ำก็มาเรียบร้อยเลยน้ำ100แพ็คตุกใหญ่20ตุก น้ำแข็ง น้ำแข็ง6สอบ เปิดเบิ่งดูหากะเต็มบ่
บ่เป็น
คือบ่ควันน้ำแข็งขึ้นแล้วแก้ลงอีกอันนี้แก้น้ำนี่แก้ลงมันบ่พอกินแล้วมันหน่อย อัน คันเทน้ำลงแล้วบ่ได้ได้ตัวนี้มันหัวได้ แก้ลงกวาดขึ้นมาแล้วก็แก้ลงหลายๆ แก้ลงเรื่อยๆเรื่อยๆ จนหน่อยมันซวยคนมามันสิบ่พอกิน เบิ่งซอยกันนั่นแหละเฮ้ยตัวใดมันอ่ะนะกะ
บ่แกะเลยใช่
อันเบิ่งน้ำเอื้อยซอยเอื้อยแล้วเฮ้ย ทั้งเทื่อเอื้อยก็บ่ได้บอก
กินเนี่ยมันก็บ่ต้องเว้น
คัน
น้ำกรอกใส่
ที่ถ่ายคลิปก็มาให้ค่อย
เอาไปซอยเฮานี่
ลงโลแล้ว
เอาลงโลดทมไว้อยู่หลุมผู้หามเอ้ยเบิ่งเด้อแขกคนมานั่นเด้อ เอาไปยายไว้ให้เขาเจ้ากินน้ำในน่ะ คนมาได้กินก็เอาก็ได้กิน แม่นความเจ้าแล้วเอา ขึ้นเบิ่งทั้งเฮือนทั้งซ่านก่อน
เขาลูกหลวงตาบ่มีบ่ทางน้ำปอก
จัก ได้มาแล้วซอง
ได้แก้มมานะ
เบิ่งอ่ะลูกพ่อใหญ่มาวางก่อน
เอามาใช้เห็ดข้าวหยอดเลยนะย้อน เห็ดข้าวหยอดหมกนะ
พูนหัดป้าแล้วจังเฮ็ดเจ้านั่นก่อน
บ่ได้เอาเครื่องไหนโจ๊กมาได้ และอัน
จดอัน ใครเป็นคนเอาจดเสือนี่ผู้เข้ามาเห็นต้นเห็นตอ
แม่
บ่
รายงานมาโลด
แล้วบอกเด็กน้อยแล้วบอกให้ผู้ใหญ่เขาบอกเขาท่านยังไปเลย
พากันลงเลยตารางลูกล่ะ
ป้าเขาย้อนหวานคือให้มา
ว่านไข่นี่ไป ไข่ได้
ไอ้โลดดูข้างใน
โตเฮือนนะลูกอย่าไปอยู่ในคันใด
ลูกลินอยู่ลางคุณลูก ไปนะ
เดี๋ยวเจอมาเดี๋ยว
ฮีดเฮาได้แม่เฒ่า เอาแม่เฮ็ดต้นให้เฮาแหน่
เอาหน่ะมา ยิบจากตานะเมย
อ่านน้ำเก็บขวดน้ำส้มเด้
ข้าวสารเนี่ยยิบจากตา
อ่าน
น้ำส้มมาโลดโลมาตั้งให้เห็ด
นี่คือทีมงาน หาไม้เลียนลำ
แล้ว
บักตัดเข้าไปทางใดบ่ คือบ่จักเวียกตัวเองบาดนี้
เอาเมือยังวะ
เมือเฮ็ดหยังบาดนี้
เอาเมือแล้วมาหาช่วยหน้าช่วยตา
เอาแนวกินมาให้พ่ออยู่
เอาเมือแล้ว
ป้าโธ่ หม้อแกง
กินข้าวพี่น้อง กินข้าว
กิน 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 สบายดีสะเม
สบายดีพี่น้อง ล้างผักพี่น้อง
น้ำหงนะหั่นบ่
เขาย้ายออกมาแล้ว
มันหง มันเป็นหนองดินก็บ่เพียง ทางนี้เห็นยัง ทางนี้เด็ดผัก เด็ดผักหอมพี่น้องเอ้ย